ข้อสิบเจ็ดอ่าข้อนี้เป็นไงพี่จอร์จอ่ะเดี๋ยวพี่หนุ่มอ่านโจทย์ให้ก่อนนะอ่ากำหนดฟองน้ำอ่า Porifera
ข้อนี้ออกบ่อยเหมือนกัน อืม อือฮึ
มานะฮะแล้วก็ให้รูปเซลล์ของ Porifera มา
อันอันนี้คือออกเหมือนปีเว้นปีเลยนะมันออกถี่เหมือนกันนะ
คือสิ่งมีชีวิตที่ชอบออกก็จะมี Porifera
อืม <laughs> อืมพารามิเซียมอะมีบาไฮดราพานาเรีย
อะไร พารามิเซียมอะมีบาไฮดรา พานาเรีย
อืม
แค่นี้เลย top five นึกออกไหม
<laughs> เออ
ชอบ
เออ
อันนี้คนรู้หมดทุกระบบของเขาเนาะ
อืมฮึ
ไม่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 
แต่คือรูปนี้คือออกบ่อย
ระบาดกว่าเลข เนาะ
ภายในห้าปีหรือสิบปีเนี่ยมันออกเป็นปีเว้นปีหรืออะไรก็ตามแล้วก็ออกหลอกไปหลอกมาใน choice นั่นแหละ
น้องจำได้ไหมว่า
อืม
A ชื่อเซลล์อะไร B ชื่อเซลล์อะไร
อืมฮึ
เนาะ A เนี่ยคือ
โคเอโนไซต์
coenocyte
ครับอืมฮึ
นะเพราะว่าเป็นลักษณะเป็น collar collar คือปลอกคอเนี่ยเหมือนปลอกคอ
อืมฮึ
เนาะแล้วก็ B ก็คือเหมือนอะมีบาก็เลยเรียก amoebocyte
อืมอะมีโบไซต์อ่าโอเคครับ
เนาะ อ่ะของฟองน้ำ
อือฮึ
เนาะแล้วเขาถามว่าข้อใดไม่ถูกต้อง
อือฮึไปทวนก่อนไหม แล้วค่อยกลับมาเลือกหรือว่า
เดี๋ยวดูก่อนว่าอ่ะเขาถามว่าอะไรนะครับข้อไม่ถูกนะ
อ่าโอเค ลองดู อืม
ข้อกอไก่กลไกการย่อยอาหารภายในเซลล์ B คล้ายอะมีบา ก็ amoebocyte ไง
อืม
ก็น่าจะคล้ายอะมีบาไหมอะมีบาคือย่อยยังไง
อ่าถูก อะมีบาก็คือมันจะมี phagocytosis เข้าไป
อ๋อเหรอ
ใช่
ยังไงพี่จอร์จ
อะมีบา อะมีบาก็คือมันจะ
เรามีไหม อ่ะมี
มีครับนี่ฮะมีฮะ
เนาะอ่า
อ่ามันก็จะ phagocytosis เอาอาหารเข้าไปเสร็จแล้วพอเข้าไปปุ๊บมันก็จะไปฟิวส์กับไลโซโซมแล้วก็ใช้เอนไซม์จากไลโซโซมในการย่อย
จากภาพเนี่ยจากภาพนี้เราจะเห็นว่ามีเซลล์อะมีบาอยู่นะครับ นี่คือ E อะมีบา
อืม
กำลังเอาสิ่งที่เรียกว่า pseudopodium ก็คือเท้าเทียม
อืมยื่น
ไปล้อมรอบแบคทีเรีย some bacteria แหละนะ
อือฮึ อ่าฮะครับ
แล้วมันก็จะบรรจุเป็นถุงอาหารใช่ไหม
ใช่ครับเป็น food vacuole แล้วเสร็จแล้วพอเข้าไปมันก็จะใช้ไลโซโซม
อ่า food vacuole
อ่า
เนาะ food vacuole
<laughs> ต้องไทยนิดนึงสำเนียงไทยเพื่อเข้าใจง่าย
อ่าอ่าจีเดเดอะไรอ่า food เป็น food vacuole นะฮะแล้วก็หลังจากนั้นก็คือ
อ่า โอเค
food vacuole ก็จะไป
อืม
รวมกับถุงไลโซโซม
ใช่แล้วก็
เราก็ได้เป็น phagolysosome อะเนาะอ๋อ
มีเอนไซม์อ่าถูกต้องแล้วก็เกิดการย่อย
แบบนี้เรียกย่อยแบบไหน
ซึ่ง อ๋อมันเป็นการย่อยภายในเซลล์หรือว่า
เนาะ
intracellular digestion
อ่าครับใช่ใช่ใช่
ครับซึ่งมันก็เหมือนกันกับตัวเซลล์
ของ amoebocyte
อะมีโบไซต์ซึ่งก็คือเซลล์ B ในรูปนะครับ
จริงๆขอเสริมได้ไหม
อ่าเสริมได้
<laughs> เพราะว่าเซลล์ B เนี่ยก็กินอาหารเล็กกว่าห้าไมครอนด้วยนะพี่จอร์จ
อืมอันนี้คือในเชิงลึก
ไม่ออกสอบข้อสอบเอ็นแน่นอนโอ้โหเกินไปป่ะ
อืม อืม
เนาะ
<laughs> เอาไว้บัฟเพื่อนไงเวลาที่แบบว่าเออฉันฉัน
เอ อ เซลล์ amoebocyte เนี่ยกินน้อยกว่าห้าไมครอนนะ
ฉันแน่กว่า เออ ฉันแน่กว่านางถึงนางรู้แต่ว่า
เออ เราจะไปบัฟเลย
เออ
อ่ะต่อ
อ่ะโอเค
ข้อสองข้อนี้เลยถูกไหมพี่จอร์จ
อือฮึ ข้อนี้ข้อนี้ถูกนะฮะกาถูกไว้ก่อนอ่าโอเค
นี่ค่ะแล้วเหรอพี่จอร์จกาให้เวลาทำข้อสอบให้เด่นชัดไปเลยกาใหญ่ๆเลยโอเคใหญ่เหรอ
อืม
อ่า ข้อนี้ถูกอ่าไม่เอาเพราะว่าเราถามข้อผิดเนาะอืม
อ่าถูกอืม
กลไกการนำอาหารเข้าสู่เซลล์ A คล้ายพารามิเซียมเซลล์ A นี่คือโคแอนโนไซต์นะฮะเนาะอ่าพอดีเรามีพารามิเซียมมาด้วย
โคเอโนไซต์ อืม อืม พารามิเซียม
เอาจริง
อืม
ส่วนตัวเลยนะแล้วก็คิดว่าน้องหลายคนเป็นเหมือนกันคือไปจำพารามิเซียมสับกับพาราเรียเพราะฉะนั้นดูรูปเยอะๆนี่เรียกว่าพารามิเซียม
อืม อืม อ่า
มาพูดจริง
อ่า
เนาะอ่าพารามิเซียมทำไม
ครับ ก็เหมือนกันพารามิเซียมก็คือมันก็จะเอาอาหารเข้าภายในเซลล์โดยใช้ลักษณะของ phagocytosis
อ่า
เหมือนกัน เนี่ยฮะ ตรงนี้
อ่าครับใช่
ก็เป็น phagocytosis ก็คือเหมือนอะมีบากับพารามิเซียมใช้กลไกเดียวกันในการนำอาหารเข้าสู่เซลล์
อืม อืม
เนาะก็คือ phagocytosis นะ ซึ่งในเซลล์ A ซึ่งซึ่งก็คือ choanocyte ก็ใช้วิธีการเดียวกัน
อ้าวอ๋อโอเคอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวติดไว้ก่อนเดี๋ยวมีอะไรพูดแน่นอนถ้าแบบนี้
อืมอืม
อ๋อเรารู้แล้วว่าเซลล์ B ก็
ก็เหมือนกัน
ย่อยในเซลล์เซลล์
อ่า
A ก็ย่อยในเซลล์เหรอ
อ่า
โอ้โห
อืม
อ้าวถูก
อ่า
อ่าการย่อยอาหารโดยใช้เอนไซม์จากไลโซโซมพบได้ทั้งในเซลล์ A และเซลล์ B ถูกไหมพี่จอน
ถูก
ถูกเพราะอะไรเมื่อกี้เราพูดว่ากินอาหารเข้าไปเป็น food vacuole food vacuole
อ่าถูก <laughs> ต้องย่อยภายในเซลล์อ่า
อ่าเป็น food vacuole แล้ว food vacuole ก็ต้องไปรวมกับถุงไลโซโซม
อ่า อ่าถูกนะซึ่งก็คือการย่อยภายในเซลล์ intracellular digestion
เนาะ อ่าเดชารัสซอ
ซึ่งการย่อยมันเกิดได้ทั้งทั้งสองเซลล์นะครับ
ใช่
อันนี้เป็นสิ่ง
อ่ะจริงอ่ะเดี๋ยวเล่าให้ฟังเลยเนี่ย
the must the must ที่น้องต้องรู้
คือ อี choanocyte เนี่ยมากกว่าห้าไมครอนก็กินได้แต่ถึงกระนั้นก็ต้องเล็กกว่าเซลล์นะเพราะก็เป็นย่อยภายในเซลล์อาหารมันควรเล็กกว่าเซลล์
อืม อ่า ครับอือฮึ
เนาะแล้วก็ พี่ตอนจะสอนอะไรเพิ่มมันกินยังไงไอ้เดี๋ยวค่อยสอนเรา
อ่า ไม่ครับต่อเลยก็ได้
อ่าแล้วทีนี้ก็มันต้องย่อยก่อนแล้วก็บางทีส่งส่งให้ต่อเซลล์
อืม อือฮึ
B ก็ได้นะก็เป็นถุงอาหารส่งต่อกันไป
อ่าถูก อือฮึอืมอืมอืม
กระบวนการคล้ายกัน
ครับอือฮึ
แปลว่าอะไรทั้งสองเซลล์ต้องรวมกับถุงไลโซโซมอยู่แล้ว
อ่า
งั้นจะย่อยยังไง
อือฮึครับ
เนาะอืมก็ถูกอยู่แล้วจบ
สรุปว่าการย่อยมันเกิดขึ้นในทั้งสองเซลล์
ใช่
ทั้ง A และ B
และเกิดในเซลล์ทั้งสองเซลล์
อือฮึถูกต้องอ่า
เนาะติ๊กถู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 ก
โอเคครับ ข้อสี่
การลำเลียงสารที่ได้จากการย่อยอาหารของเซลล์ B เป็นการลำเลียงผ่านเซลล์โดยตรง
อืม
ก็น่าจะถูกนะเพราะว่า
คือมันมีมันจะมีฟังก์ชันเดี๋ยวพี่สรุปให้ฟังก์ชันของตัว อ่า
อ่า
amoebocyte อ่ะ
อ่าได้ได้ได้
ซึ่งเราควรจะรู้รายละเอียด
ก็น่าจะถูกนะเพราะ
เพราะ
จากที่พี่หนุ่มเล่าถุงอาหารมันก็ pass through cell อีนี่ไปเลย
อืม แล้วนอกจากนั้นตัวตัวไอ้ฟังก์ชันอีกอย่างหนึ่งของตัวอะมีโบไซต์
ไปดูเลยไหม
เอาไปดูเลยก็ได้
เนาะ
ครับ
อ่ะอันนี้คือฟองน้ำนะฮะเนาะฟองน้ำพี่หนุ่มขอทวนให้น้องหน่อยแล้วกันนะครับฟองน้ำเนี่ยมันก็อยู่เป็นเขาเรียกว่าอะไร
อ่า ครับ
เกาะอยู่กับที่แหละนะ sessile ปะจำผิดจำไม่ได้แล้วนะ ทีนี้มันก็จะให้น้ำให้น้ำไหลเข้ารูของนางนะฮะรูนี้เนี่ยเราจะเรียกรูนี้ว่า
อือฮึ อือฮึ
ostia
อือฮึ
ostia เนี่ยยุบได้หดได้นะขยายได้หดได้
อือฮึ
เพราะมันมีกลุ่มเซลล์อยู่ตรงนี้
อืม
ซึ่งในมปลายเราไม่ต้องสนใจ
อืม
ว่ากลุ่มเซลล์อะไรเราเรียนแค่สองเซลล์มปลายอะพี่จอร์จ
อืมเอาไว้เอาแค่นี้แหละออกแค่นี้แหละ
เออแล้วน้ำก็เข้า ostia ostia แล้วก็เข้าไปในรูนี้นะรูนี้เรียกว่ารู spongocoel
น้ำกับอาหารมันก็จะมาด้วยนะอืม อือฮึ
แล้วใน spongocoel น้องจะเห็นว่า E. coli E. coli cell มันจะมี flagellum เลื่อนไปกวักกวักน้ำอยู่อ่ากวักกวักกวักน้ำในนี้เพราะน้ำก็มีสารอะไรติดมาบ้างก็ไม่รู้เนาะพี่จอร์จเนาะแล้วทีนี้น้ำก็จะออกไปที่
อ่า choanocyte อ่าช่วยในการพัดโบก ทำให้เกิด flow ถูก อือฮึ
osculum ในที่สุด
อ่ะ
ซึ่งเป็นรูเปิด
อือฮึแล้วแล้วในรูป
ขมิบไม่ได้อะพูดง่ายๆเออไม่รู้จะใช้คำไหนเออ
อือฮึ แล้วในรูปก็คือพอ flagellum มันโบกมันก็จะมีเศษอาหารติดมานะครับน้องๆดูในรูปที่มันเป็น
อ่า
choanocyte กับ amoebocyte เนี่ยตรงนี้ฮะนี่ตรงนี้เห็นไหมตรงนี้มันจะมี collar collar ก็คือตัวเส้นๆพวกนี้ซึ่งมันจะมีเมือกอยู่มี mucus อยู่
เออใช่ใช่ พอล่า เออมันปลอกคอเนาะอืม
ใช่ตัวนี้มันเป็นตัวที่ดักจับเศษอาหารที่มันมากับที่มันพัดมากับน้ำ
อ่าโดยอาศัย flagellum เนี่ยกวัก
อ่ากวักถูกต้องโบกพัดน้ำแล้วก็อาหารนะฮะ
อืม โบกพัดน้ำ อ่าอาหารก็จะ
เสร็จแล้วปุ๊บในรูปมันก็จะมีการนำสารอาหารเข้าสู่เซลล์โดย phagocytosis นะฮะ
อือฮึ
ซึ่งมันเกิดขึ้นนะทั้งในเซลล์ A ก็คือ choanocyte นะครับหลังจากนั้นเนี่ยพอมันเกิดการย่อยภายในเซลล์โดยไลโซโซมนะครับมันก็จะส่งต่ออาหารให้กับตัว amoebocyte เห็นไหม amoebocyte มันก็นำอาหารเข้าเซลล์โดยการ phagocytosis เหมือนกันเนาะคราวนี้
อืม
amoebocyte เนี่ยมันก็เกิดการย่อยภายในเซลล์ได้เหมือนกัน
ครับ
อืมคราวนี้เนี่ยตัวอาหาร amoebocyte เนี่ยนอกจากมันจะนำมันจะได้อาหารจากตัว choanocyte แล้วเนี่ยมันยังได้มันยังสามารถจับอาหารจากภายนอกได้ด้วย
ใช่ไงก็อย่างที่บอกน้อยกว่าห้าไมครอนจับกินเองได้
อ่า อ่าใช่จะจะคือหากินเองก็ได้หรือรับมาจาก
อืม
choanocyte ก็ได้
อ้าว หากินเองได้แปลว่า
อืม
ขยับได้เหรอ
มันเคลื่อนไหวได้
<laughs> ใช่ชม
<laughs> คือมันเลิศนะมันเลิศนะอันนี้นั่นคือแบบนางแบบเลิศ
เออแล้วจริงๆเนี่ย ฟองน้ำอ่ะมันมีเซลล์เยอะมากเลยนะซึ่งในการจัดจำแนกสิ่งมีชีวิตพี่หนุ่มได้สอนละเอียดมากเกินกว่ามปลายแล้วนะก็ค่อยไปเรียนแต่ว่าอันนี้เนี่ยเราอ้างอิงจากแคมเบลเนาะพี่จอร์จซึ่งตามหลักสูตรสสวทเขาก็อ้างอิงจากแคมเบลเหมือนกันเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะพูดต่อไปนี้คือมปลาย
อืม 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 ใช่ครับ อืม
น้องจะมาบอกว่าไม่ถูกไม่นั่นไม่นี่ไม่ได้นะเนาะเพราะว่าแบบถูกก็สอนไปแล้วนะ
อืม อ่า
โอ้โหเซลล์ตั้งห้าแบบหกแบบบาบาบาเนาะไม่เอานะก็เราเราได้ตามนี้แล้วกันจ้า
อ่า อ่า อ่ะ
เนาะอืม
นอกจากนี้ตัวฟังก์ชันของ amoebocyte เนี่ยเมื่อมันเคลื่อนไหวได้มัน move ได้มันยังสามารถแบ่งอาหารให้เซลล์อื่นๆได้อีก
อ่า ครับ ครับ
คืออยู่จุดเดิมแล้วก็เลื่อนไปอีกที่หนึ่งแล้วนำอาหารที่มันมีอยู่แบ่งให้เซลล์อื่นได้
อ่า อ่าครับ
ซึ่งมันก็คือการลำเลียงอาหารไปยังเซลล์อื่นๆตามที่ choice เขาบอกเมื่อกี้นั่นเองเนาะนอกจากนี้มันก็จะเป็นตัวที่มันสร้างสารที่มีความจำเป็นเป็นตัวสร้างสารนะสารคือเหมือนกับเป็นสารตั้งต้นในการที่จะผลิต
อืม
skeletal fiber
อ่า
หรือว่า spicule ตัวนี้จะเป็นตัว
ใช่ใช่ใช่
คือคือเขาหาอาหารอยู่แล้วไง
อ่าถ้าทวนก็คือ spicule เนี่ยเป็น
อ่า อ่า
skeletal ของฟองน้
อื ม
อืมซึ่งเป็นแคลเซียมคาร์บอเนตเป็นซิลิคอนไดออกไซด์ก็ว่ากันไป
อือฮึ อืม ครับ
นะฮะเนาะ
แล้วนอกจากนั้นนางก็ยังเปลี่ยนแปลงร่างรูปร่างไปเป็นเซลล์อื่นๆได้อีก อันนี้คือฟังก์ชันของนางคือ
อืมใช่ใช่ใช่
เลิศมาก
ทำได้หลายอย่าง
อ่า
อืม
อ่ะงั้นเรากลับไปดูที่
ตามนี้
choice
เราจะไปแล้วแหละเนาะ
เราจะเฉลยละ อืม งั้นข้อสี่ก็เลยถูกไง เพราะว่าการลำเลียง การลำเลียงสารที่ได้จากการย่อยโดยเซลล์ B เป็นการลำเลียงผ่านเซลล์โดยตรง
อืม
ก็คือมัน move ไปเพื่อที่จะนำอาหารไปให้เซลล์อื่นๆได้ด้วย เนาะครับ มันก็สี่ถูก
คือแรงเราตกมั้งเนี่ยเราเฉื่อยแล้ว
อ่ะ มาดูข้อห้านะ
<laughs> ข้อห้าการปล่อยเอนไซม์มาย่อยอาหารภายนอกเซลล์โดยใช้ A คล้ายกับ ที่พบในไฮดรา
อืม
เอาแต่มันไม่ไม่ไม่ภายนอกสิ
ตัวนี้มันไม่มีการย่อยนอกเซลล์ มันเป็นการย่อยภายในเซลล์เท่านั้นนะ
อ๋อ ไฮดราเนี่ย
อือฮึ
มีการย่อยภายในเซลล์ไหม
ไฮดรามันมีการย่อยสองแบบ
อ๋อจริงทั้งภายในและภายนอก
อ่า มันมีการย่อยทั้งภายนอกเซลล์ เพื่อให้เป็นชิ้นส่วนที่เล็กลง แล้วก็พอได้ชิ้นส่วนที่เล็กมันก็เอาอาหารเข้าเซลล์ แล้วก็มีการย่อยภายในเซลล์ด้วย
ใช่เพราะว่า key คืออาหารมันต้องเล็กกว่าเซลล์เนาะถึงจะย่อยภายในเซลล์เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยต้องมีการหลั่งน้ำย่อยออกมาย่อยอาหารให้เล็กก่อนที่จะเอาอาหารเข้าไปในเซลล์
อือฮึใช่ครับ อือฮึ อืม อืม อืม
เนาะ
งั้นข้อนี้ก็เลยผิด เพราะว่า
ผิด เพราะว่าตัวฟองน้ำเนี่ยทั้งโคแอนโนไซต์แล้วก็อะมีโบไซต์อ่ะมันย่อย
อืม
ภายในเซลล์เท่านั้น
อือฮึ cellular digestion ครับอือฮึ
intracellular digestion เท่านั้นซึ่งมันไม่เหมือนกับฟองน้ำคือซึ่งอันนี้พูดว่าภายนอกไม่ถูกแล้ว
ไม่ถูกครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นตอบข้อนี้เพราะเขาถามข้อผิด
อ่า
เนาะโอเคนะฮะเนาะ